ตลาดวันนี้ก็มี Evening Star เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเป็นแท่งแดงใหญ่ลงมา worst case เลย แนวรับเราอยู่ 1,580 ระหว่างทางก็จะมี 1,610 1,600 1,595 ต้องดูว่ามันจะมี reversal pattern ตรงไหน เราไม่ได้เป็น developer country นะครับ เราอยู่ใน emerging market ถ้าเราดูเนี่ย อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ลบไม่ถึง 1% อะ 0.8 ลบเท่ากันเลย เนี่ยฟิลิปปินส์นี่อินโดนีเซียไม่ แทบไม่อยากลงเลยนะครับ ฟิลิปปินส์
ครับ
ก็แทบจะไม่ลงเลยนะครับ นิดเดียวเอง แต่ว่า SET Index เราลงซะเละเลย
อืม
ก็เลยนอกจากโอมิครอนแล้วเนี่ย ก็คงต้องมองไปนู่นนะครับ มองไป อยู่ๆขุนคลังเราก็จะมาเก็บภาษี
อืม
Capital Gain ไม่ใช่ Capital Gain ด้วยนะ
ฝั่ง ขาย
Transaction Gain
อ่า
Transaction Fee
ค่ะ
คือกำไรขาดทุนไม่สนใจอ่ะ มี transaction คิดเงินเลยอ่ะ
อืม
นะคราวนี้มันมีผลอยู่แล้วต่อตลาดหุ้นนะครับ ก็เลยทำให้เราลบ
เออจังหวะมันไม่ใช่อ่ะจังหวะมันไม่ใช่เรื่องนี้อืม
ไม่เรา มันพูดกันมาตั้งแต่เปิดตลาดแล้วเรื่องภาษีอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็ มันก็จะเกิดปัญหาความเท่าเทียม โอเค
อืม
ผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่ นักลงทุนทั่วไปเนี่ย ก็จะถามนะครับว่าแล้วขาดทุนนะ
อืม
อืมนั่นน่ะ
อืม
รัฐบาลช่วยอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
ซึ่งส่วนใหญ่ขาดทุนเยอะด้วย
อืม
อืม
นะครับ มันไม่ตอบโจทย์แล้วประเด็นก็คือว่าเราเป็น emerging market ที่ต้องการเงินทุนจากต่างประเทศ
อืม
แต่ถ้าเราเก็บภาษี
ค่ะ
transaction fee ในขณะที่อินโดนีเซียไม่เก็บฟิลิปปินส์ไม่เก็บ เราไปมีดีอะไรกับเขาเราถึงต้องฝรั่งต้องมาจ่ายแพงที่ประเทศเรา
อืม
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
มันก็ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ วันนี้หุ้น ลงแรงผิดปกติ
อืม
นะครับ ก็ไปลุ้นกันแถว 1,600 ตอนหลุดไม่หลุดอะไรประมาณนั้นนะครับ ลงวันนี้ลงแรงมากลงแรงมาก เด้งหลายทีนะ
ครับ
เด้งไม่ขึ้น
อืม
นะครับ
อืม พี่กระทิงบอกมันเปลี่ยนเทรนตั้งแต่ช่วงแรกนี่คือยังไงคะเทรนตอนแรกคือตั้งแต่วันศุกร์
เราไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนเทรนขนาดนั้นมันเป็น
ค่ะ
เรายังอยู่ใน channel ของ Sideway Up อยู่นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เรามี
ค่ะอืม
Evening Star เรากำลังขึ้นดีๆมา2อาทิตย์แล้ว เปลี่ยนเทรนตรงนี้
ค่ะ
กำลังคิดว่าจะไป 1,658 high เดิมนะครับ เพราะว่าพวกกลุ่มแบงก์เอง ก็ดีกระดาในแง่ของดอกเบี้ยทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับ
ครับ
แต่พอมาเจอเรื่อง Capital ตัว transaction tax ปุ๊บ ร่วงเลย
อืม
นะครับ มันก็ถึงบอกมันเปลี่ยนด้วยความเร็ว
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยตอนนี้ทรง
ตอนนี้พอหุ้นลงนะ
ทรง ค่ะ
น้องนินาคุณเอกนะ
ครับ
พอหุ้นลง
ค่ะ
คิดเพ้อเจ้อไปทั่วละเอ๊ะเราจะล็อกดาวน์ไหมอ่ะ
เออเนี่ยจริงมาเลยข่าวที่
อืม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 วันนี้ข่าวลือทั้งวันน่ะข่าวลือทั้งวันน่ะ
จริงข่าวเยอะมากค่ะ
มาคือ เป็นธรรมชาติของ marketing นะครับหุ้นลงต้องมี marketing ต้องรู้ว่าเรื่องอะไรถึงจะจริงหรือไม่ถูกก็ต้องพูดไปก่อนเออเราจะล็อกดาวน์ไหมนู่นฝรั่งเศสล็อกแล้ว
อืม
นู่นล็อกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ มันก็เลยพอหุ้นลงแล้วมันก็ฝันอะไรมันคืนยาวนานฝันยุ่งเหยิง
อืม
รอบนี้มันจะถึง1580เลยเหรอครับ
ก็มาเป็น ไม่คือนั่น worst case ถ้าลงมาเนี่ยต้องซื้อ
อืม
แต่ไม่รู้ worst case เหมือนกัน ว่าเพราะว่าวันนี้หุ้นที่ลงหนักเนี่ยเป็นหุ้นกลุ่มแบงก์ นะครับแบงก์แต่ละตัวมันก็ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับมันขึ้นมาเยอะมันก็เลยโดน
อืม
take เยอะ
อืม
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดกรอบประมาณนี้เท่าไหร่ดีคะคือให้ระมัดระวังยังไงบ้างคะพี่กระทิงค่ะ
คือให้ดูเป็นตัวตัวมากกว่า
อ่าค่ะ
วันนี้มาแนะนำ หุ้น แนะนำขาย
แนะนำขาย
ครับ
ซื้อยังไม่มีเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยว เนี่ยนี่พี่บิวเวลาพลาดได้ดีนะทุกทีเราพลาดซื้อใช่ไหมวันนี้
ขายค่ะ
คุณสมพงษ์แนะนำขายนะต้องเขียนขายไปข้างหน้านะเอาตัวไหนแนะนำขาย
วันนี้ มาเป็นพี่
ค่ะ
ตัวไหนแนะนำขาย
มาเป็นพี่หมีอ้วนแทนแล้ว
เออเออเออไม่ใช่คุณกระทิงแล้วนะ
<laughs> พี่หมีอ้วน <laughs> โอป้าหมีนะคะ
อืม
ก็ ตัวมิ้น
อืมค่ะ
มันมีสัญญาณขายตั้งแต่ ตอนมีโอมิครอนรอบแรกแล้วนะ
ค่ะ
แล้วสัญญาณขายใหญ่มากนะครับจะเห็นว่า
อืม
มันหลุด uptrend ลงมาตรงนี้นะครับ เท่าที่วัด target ได้มัน 22 บาทฮะ22 23 บาทเลย
อืม
ปวดหัวแทนสำหรับคนมีเพราะฉะนั้น แนะนำให้ขาย short against port ขายแล้วไปรอซื้อข้างล่าง
ค่ะ
นะครับ
คือพูดง่ายๆคือมิ้นท์ให้ขาย
ให้ทำ cost management ก็คือบริหารต้นทุนเราอยู่สูงเราก็ขายไปโอเค28เราขาย
อืม อืม
ลงไป23 24เราซื้อคืนเราก็ได้ส่วนต่าง4
อืม
บาทเราก็ไปลดต้นทุนในอดีตลง
อืม
เขาเห็นชัดๆมันลงแน่ๆ
และตัวไหนให้ขายอีกนอกจากมิ้นท์ตัวไหนให้ขายอีกโรงแรมทั้งหมดเลยไหม
BJC ไม่หมด
ไม่หมดนะ
CRC ไม่โดน BJC หลุดเซ็ต50ด้วยนะครับ
ครับ
โอ้
อันนี้ก็ให้ขาย
อันนี้ก็ให้ขาย
ครับ
อันนี้ก็ให้ขายนะครับ
เพราะสังเกตตัวที่คุณสมพงษ์ให้ขายคือมันหลุดลงมาชัดเจนมากเลยนะใช่ไหม
ชัดมากครับ
โอ้ครับ
ตัว BJC นี่หลุดยังไงดีคะพี่สมพงษ์จะราคาเดิม
ก็ ไปเจอในที28.50แล้วนะครับ
โอ้ ครับแล้วหลุด
แล้วตัวนี้
SET 50หรือเซ็ต100ด้วยนี่เมื่อสักครู่ที่นินารายงาน
มีข่าวว่าจะหลุดเซ็ต50ด้วย
ใช่
อ่า
นะครับก็สองเรื่องผสมกันเข้าไป
อืม ไม่หลุดแล้วค่ะประกาศแล้วค่ะพี่สมพงษ์หลุดแล้วค่ะ
อืม
หลุดแล้วนะ
หลุดแล้วค่ะเออ
ก
ดังนั้น็ขายก่อนนะคะหรือว่าเอาไปลงค่ะ
แต่วันนี้ก็มาเน้ น ให้นักลงทุนทำ cost management บริหารต้นทุน
ครับ
ให้ต้นทุนสูงๆในอดีตเนี่ยมันลดลง นะครับนอก
ค่ะ
ครับ
นั้นก็ หนักใจวันนี้ลงแบบ ลงอย่างนี้มันไม่ลงวันเดียวหรอก
อืม ว้าว
ก็คือพูดง่ายๆคือยังไม่ต้องรีบช้อนว่างั้นเถอะยกเว้นถึง1580ผม พูดอย่างนี้ถูกไหม
ยังไม่รู้ตรงนี
ยังไม่รู้อ๋อ
้ เรายังไม่รู้จนกว่าจะมี
ค่ะ
reversal pattern เกิดขึ้นเป็นอะไรที่เป็น
อ่า
reversal กับตัวณจุดนี้เนี่ยอยู่เฉยๆแล้วก็ไปเที่ยวดี
ครับ
ค่ะ
กว่า
อ๋อไปเที่ยวดีกว่า
แต่ตอนแรกนึกว่าจะมี
ปิดเดี๋ยวนะ
Jingle Bell
เออจริงพี่กระทิงอย่างนี้ปิดจอคอมง่ายกว่าไหมคะไม่ต้องดูแล้ว
Rally ก็ไปเที่ยวไง ตอนนี้
ค่ะ
อืม
ไปเที่ยวถูกกว่าอยู่หน้าจอนะ
อื
อืม
ไป
ม
เที่ยวในไทยก็ได้ครับ
เที่ยวยังมากก็เสีย 10,000อยู่หน้าจออาจจะเสีย50,000 100,000
โอ
แล้วก็เที่ยวในไทยช่วยเหลือคนไทยครับ
้ จริงจริง
ครับใช่
โอ้อ่ะพี่กระทิงมองแล้วว่าน่า
ครับ
จะล่วงได้
แต่ว่าปีหน้าผมยังลุ้นอยู่นะครับว่าจะมี January Effect
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่างบไตรมาส 4เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่าไตรมาสอื่น ในหลายๆ
ครับ
sector เลยนะที่เราเริ่มเปิดประเทศไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ถ้าดูภาพอย่างนี้
พี่กระทิงแนะนำขายแค่สองตัวเหรอ
แนะนำขายทั้งสองตัวแต่ถ้าดูภาพอย่างนี้เนี่ยบรรยากาศอย่างนี้จะเกิดขึ้นนานไหมคือเราจะต้องไปลุ้นอีกทีตอนคริสต์มาสไหมเพราะว่าถ้าพูดแค่สัปดาห์นี้นะพอเลยวันพุธมันก็บรรยากาศคริสต์มาสแล้วนะคุณสมพงศ์
ใช่
ครับ ก็
แต่ว่ารอปีหน้าเลยหรือเปล่าเนี่ยพูดอย่างนี้หรือว่ารอดูหลังคริสต์มาสก่อน
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังต้องขอดูวันต่อวันแต่ตรงนี้ไม่ชอบเลย รู้ว่า
ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็ลงแรงๆต่อเนื่องอีกแล้วแหละ เพราะวันนี้
พรุ่งนี้ก็มีโอกาสลงแรงๆต่อเนื่องเหรอโอ้โ
สัญญาณไม่ดี ค่ะ
ใช่เพราะวันนี้พยายามสู้หลายรอบนะ
ห ครับ
ค่ะ
สู้ไม่ได้เลย
ปิดโลด้วยเอางี้ดีกว่า
อืม
นะครับ
ปิดโลด้วย
อืม
แล้วก็
อืม
ความเชื่อของคนทั่วไปชอบเชื่อว่าใกล้สิ้นปีจะมี RMF เข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะแต่ปีนี้น่าจะไม่มี
มันหมดไปตั้งแต่ LTF แล้วฮะ SSF รู้สึกคนซื้อน้อยอะฮะ
ค่ะ
ใช่เพราะมันจะมี RMF อีกตัวหนึ่งไง RMF ในแง่ของ
ใช่ใช่
อ๋อ
เกษตรเพื่อลดภาษีแต่ว่าประเด็นก็คือเท่าที่คุยกับ Fund Manager เขาบอกว่า เขารู้อยู่แล้วว่าแต่ละปีเนี่ยจะมียอดเท่าไหร่
อ๋
ค่ะ
เขาซื้อมาก่อนล่วงหน้าแล้วเขาไม่จำเป็นต้องมาซื้อสิ้นเดื
อ อ๋อ
ค่ะอืม
อนธันวาเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอเงินตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
อืมตัดไปเลยที่จะมาหนุนช่วงท้ายๆจากเงินตัวนี้ยกเว้นจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เป็นข่าวบวกแล้วขึ้นไปได้เองนะอย่างนี้นะพี่สมพงษ์
ไม่มี ครับ ยังไม่เห็นเลยอะ
ค่ะ
วันนี้ขายสะเทือนใจจริง
โอ้ขาสั่นเลยค่ะพี่สมพงศ์นะคะ
อย่างนี้ถ้าใครพอร์ตว่างเนี่ยหรือว่ามีเงินสดเยอะอันนี้คงไม่มีปัญหาคุณสมพงศ์ถ้าสมมติคนที่พอร์ตมีหุ้นเยอะ
ค่ะ
คุณสมพงศ์ขยายความเรื่องของ
ครับ
cost ในตัวของ cost management ที่คุณสมพงศ์พูดเมื่อสักครู่นิดหนึ่งว่าทำยังไงถ้าไม่จำเป็นจะต้องมี2ตัวนั้นสมมติมีหุ้นอยู่ในพอร์ตเยอะทำไงดีตอนนี้
ก็ต้องดูเป็นตัวตัวถ้ามันไม่มีมันยืนก็ไม่เป็นไร แต่มันจะมีหลุดแนวรับลงมาเงี้ยถ้าหลุดมาเราก็ต้องทำ
อืม
cost management
อืม
นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย สมัยใหม่เราก็อาจจะไปซื้อตัว put ตัว short มาทำ
อืม
hedging อะไรใช่ไหมครับแต่บางทีนักลงทุนก็ไม่คุ้นเคยก็แนะนำว่าให้ทำ
ครับ
cost management ดีกว่า
อืม
อ๋อ
คือไว้ใจสถานการณ์ไม่ได้
จ้ะ
cost management ไว้ก่อนดีกว่านะคะ
ถ้าเห็นชัดๆว่าลงแน่นอนแล้วจะถือ
ครับ
อ่า
ทำไมเรา
อืม
เอ๊ะพี่สมพงศ์ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแบงค์ไม่ถูกกระหน่ำขายมากกว่านี้เหรอคะเป็นยังไงคะหรือว่าแค่แนะนำแค่มิ้นกับตัว BJC นี่ชัดเจนที่สุด
อันนั้นชัดเจนที่สุดก็จะมีแบงก์ก็จะมีอย่าง ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่เลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ทำไมอะพี่
ไทยพาณิชย์เดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ไอล่าไม่ได้อยู่ในเครือไทยพาณิชย์ไม่ใช่เหรอไอล่าเป็นสถาบันการเงินของตัวเองไม่ใช่เหรอ
อ่า เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
เปล่ากราฟมันเสียว
การ์ดมันเสียวใช่ไหมอ๋อ
เหรอคะ ยังไงอะพี่สมพงศ์อธิบายหน่อยค่ะ
ถ้ามันหลุด จะเซ็ตมันจะลงเละ
เห็นไหมเห็นไหมนี่นาพูดคล้ายๆที่ผมเตือนไปตอนแรกไหม
โอ้
คือพวกขาเทคนิคอ่ะเขาจะดูกันอย่างเงี้ย
พี่สมพงศ์ ตีกราฟให้ดูหน่อยสิว่ามันเสียวหวาดเสียวขนาดไหนเดี๋ยว
เออให้คุณสมพงษ์ตีมันหวาดเสียวยังไงดูให้หน่อย
อ่า
อืม
อ่ะดูแล้ว อันนี้ก็
ค่ะ
120.5 ซึ่งรับโอมิครอนรอบที่แล้วไปแล้วนะ
ครับผม
ตอนลงไป 1,500 เท่าไหร่อ่ะ550 560ตรงนั้นนะ
ฮะ
ค่ะ
ก็โอเคถ้าหลุด 120นี่
ลงมา105เลยเหรอ
ไม่รู้
โอ
คุณเอกพูดเอง้
อ๋อ
ย
ตีให้ดูไง
เดี๋ยวนะ ถ้า105นี่คือช่วงก่อนประกาศ X เลยนะพี่เอกก่อนที่จะมี X เลยนะ
โอ้โห
ก่อนวิญญาณเอ็กยานแม่เลยนะ
เออ
ก่อนยันแม่จะปล่อยตัวเลยนะตอนนั้น
ก็เลยแบบ ถึงบอกวันนี้ปวดหัวเลยดูกลุ่มแบงค์
อืม ค่ะ
ถ้าลงถ้าหลุดมันไม่ได้ลงเล่นๆแล้วมันลงจริงๆแล้วอ่ะ
อ่ะงั้นถามว่ามีสัญญาณอะไรที่คุณสมพงษ์จะกลับไปซื้อบ้าง
ค่ะ
เอาถามในมุมนี้ดีกว่าตอนนี้ชัดเจนว่าคุณสมพงษ์มองไม่ดีมีสัญญาณอะไรบ้างที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้ฉันจะอาจจะเปลี่ยนใจ
ก็ต้องรอพวก ตระกูลดับปักวิญญาณของพี่กระทิงอ่ะ
อืม
รอ reversal pattern
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีไม่เล่น
อืม
โอเค
ตรงนี้เนี่ย ยังเน้น short ด้วยนะ
เน้น short ด้วยเหรอ
อืม
งั้นขอดู SET 50 หน่อย short ตอนนี้ยังสายไหม
Z50
อ่า
Z21
SET 50 Z21 วันนี้เท่าไหร่957ไม่ได้ปิด low นะเก่งนะ
อืม
แล้วก็เราก็มาวัดง่ายๆก็มันเคยมี
957.90
bottom ตรงนี้ มันก็ทำความเคารพแนวรับนิดนึงนะครับที่ 952
ครับ ครับ อ่า
ถ้าเด้งขึ้นไปไม่ไหว ก็930เลย928เลย
ครับ เก้าอะไรนะเดี๋ยวอีกทีนะเก้าอะไรนะ930เลยเหรอ928
เก้า
928 930
มันคือโลรอบที่แล้วเลยนะ
ก็รอบที่แล้วไง
โอ้โห โอ้โหก็เยอะนะก็เยอะนะ
กลับไปจุดเดิมเลยนะเท่านั้นนะคะ
แล้วดูแท่งเด็กวันนี้
ค่ะ
แดงใหญ่ใหญ่นะ
อืม
ค่ะ
เปิดกระโดดด้วย
เปิด breakaway gap ลงมาด้วย
เออเออเออพอเปิดคนที่เล่นแก๊ปเขาจะรู้อะเปิดอย่างเงี้ยอืม
อืม
เปิดอย่างเงี้ย
เออ
เตือนกันไว้ก่อน
มันไม่ได้ panic sell มันตั้งใจมาขาย
อืม
อ๋อค่ะ
เออ
เทขายเลยว่าเถอะ
มันตั้งใจมาขายทั้งวันเลยครับมีเท่าไหร่ไหม
อืมวันนี้คุณ แสดงว่าวันนี้ไม่มีหุ้นซื้อที่จะฝากให้นักลงทุนเลยสิ
ยังไม่มี
อ๋อ
นานๆจะมีพี่กระทิงจะกลายเป็นหมีอ้วนสักทีหนึ่ง <laughs> กระทิงอ้วนจะกลาย
อืม
จริงๆนานๆทีคือเวลาแนะนำขายเนี่ยก็ขายบางตัวซื้อบางตัวด้วยนะไม่ได้มีขายอย่างเดียวนี่คือฝั่งขายอย่างเดียวเลยนะตาม
เป็นหมีอ้วนสักที
อืม
เก็บภาษีของกระทรวงการคลังเลยนะพี่กระทิง
อืม
ฝั่งขายอย่างเดียวถึงจะเก็บภาษีโอ้
อืม อืม
นะคะ
ไม่น่าทำให้ sentiment มันเสียซึ่ง โดยส่วนตัวเชื่อว่าทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะว่าคุณเอกก็รู้อยู่ในวงการนี้มา 30-40 ปีพูดกี่รอบกี่รอบไม่เคยสำเร็จหรอก
คุณสมพงษ์เชื่อไหมไอ้คนที่พูดมันยังไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้ที่เขาพูดเนี่ยผลร้ายเขาคืออะไรคุณเชื่อไหม ไอ้แหล่งข่าวเนี่ยผมก็ไม่รู้แหล่งข่าวคือใครนะไอ้แหล่งข่าวเนี่ยมันยังไม่รู้เลย
อ่า
ว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยแล้วผลร้ายคืออะไรเขาจะคิดว่าวันนี้ตามตลาดโลกคุณเชื่อเหอะ
นะ อืมอืมอืม
อืม